สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Knot ZA TV เช่นเคยนะในเกม Minecraft ตอนนี้เราอยู่กับ
ผมบอกไหมครับท็อปท็อปซี่
คีเวลากู
ปี้กระจายครับ เอ้ยมึงอย่าทำชื่อเสีย
โอเค ตายละไอ้สัส ช่างไฟแม่
เฮ้ยเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับนี่ครับเจ้าม้ามันนี่
ตายนะ ตาย ตาย โอ้เช็ด เดี๋ยวเราจะไปเอาของกันนะ ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ว่างเปล่ากับแม่มด
กูจะไปทำไม
โอ้ตาย
นี่คือกูจะขึ้น ไม่ไม่
โอ้โอ้เจ็บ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  โอ้ยเหี้ย นะเราจะเอาของ
มาเราไว้เพื่อน เพื่อนน็อตแย่แค่
เอาไป
เล่นม้าเพื่อน เอาม้ามาตีเลยเพื่อน
มาตีได้ด้วย
เอาเอาเอาใส่พวกมันมาใหม่เลยม้าไอ้ไม่ใช่แล้วก็ถือดาบแล้วไง
ถ้าลงพื้นแล้วก็นะ ลงพื้นแล้วเดี๋ยวตาย
เฮ้ยเราสามารถยิงรูบนม้าได้
อย่างนี้ก็
อืม
เสร็จโจร จะเอายังไง พูดมา
อืมตียิงม้าที่เราตาย
เอายังไง พูดมาพวกมึงจะเอายังไงกันจะเอาไง พูดด้วย
ไอ้ยิงตายแล้วเพื่อน
ไม่พูดใช่ไหม ไม่พูด ไม่พูด ตายซะ จะพูดไม่พูด
เฮ้ยน็อตเลเวลมาโคตรเยอะว่ะเพื่อน
ฉันยังไม่พูด ไม่พูดใช่ไหม ไม่พูดไม่ไม่ไม่สะท้อน กูใช้ธนูกูไม่ได้ใช้ธนูยิง
เย้แค่กูได้อีพีเพื่อน
โอ้ยตายกูเนี่ยตาย
เฮ้ยกินมึงทำอะไรมากู
เก็บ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 
ไม่ไปละไม่อยากไม่ไป ไม่อยากไปอยากอยู่บ้าน
เก็บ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  เก็บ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 โอ้โหโอ้โห ว้าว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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ย โอ้ย
เฮ้ยกูฆ่าตายแล้วว่ะเพื่อน
หมดเลยปะ
หมดเลยตัว กูเป็นม้า ที่หนึ่งของโลกนี้
อย่างนี้ก็คงจะไม่พอ ไม่พออยู่แล้วล่ะ ไปแล้วตอนนี้ไปแล้ว อะไรวะอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวจำได้อยู่
ไอ้น็อตอย่าบินดิ
ทำไมอะ
วันนี้กูละแค่ธนูอยู่กับม้าเนี่ย
ธนูกูหาย มึงล่อไอ้พวกแม่มดออกไปให้หน่อยดิ
ไม่ได้เพื่อน
งั้นกูต้องใช้วิธีนี้นะ
เวลามันเริ่มมืดแล้วมันเริ่มมืดแล้วแล้วก็
สัตว์แท้งนะ
สองตัวอีสัตว์
ดาบไหนดาบอยู่ไหน เดี๋ยว
อันนี้มันกำลังเพิ่ม
เรื่อยนะ
เรื่อยๆ
ทำไม มาหลอกกัน ยิงกูทำไมฮะ
อยู่มันไงที่ เราแค่แค่มัน น้องน้อง
เอ๊ะ
น้อง
เดี๋ยว
มันทำ มันเป็น เยี่ยมไม่ใช่มา
อยาก
ชาที่กูชา ชา
ไม่ตายแล้ว
ชาที่มึงเสกขึ้นมาเองอ่ะเออมันจะตม
ไหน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 
มันตีแล้วมันกระเด็นไง
อยู่ไหนอะ
มึงหาเอาเองดิเอออันแรกอะไอยุทธไอเทพอะไรสักอย่างอ่ะมันไม่มีเหรอ
เยี่ยมไง
ดาบอ่ะ
ไม่มีอะ
เอ้ยไม่ได้ว่ะมันไม่ใช่แมปมือ
อย่างนี้ก็ต้องเป็นดาบธรรมดาช่างมัน ก็
เฮ้ยซอมบี้มันโคตรเยอะเลยเพื่อน
พร้อม
การแม่งแล้ว
ดาบพร้อม อาหารอาหารอาหาร อาหารอาหาร
เฮ้ย เฮ้ยธนูนี้ได้ยิงแล้วซอมบี้หายนะ
โอเค พร้อม
โดนมาทำไงวะ ไม่พูด ไม่พูดเหรอ
แอปเปิลทอง โอเคโอเคโอเค เอายังไงกันเนี่ยมึงเนี่ย ทำข้าวไก่
ไม่ทำ อ๋อ นี่เลื่อนเหลือไหน
แม่ บอกไว้เยอะๆเลยจะเก่ง โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ เอา
มา
ยัง เอ้ย แล้วโอ้โห ยังไง
โอ้โหนี่นี่กูใช้ธนูในการยิงเลือดมึง
อันนี้สนุกสนุกเดี๋ยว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 
ไอ้เชี่ย
เดี๋ยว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 
มึงอยู่ไหนเล่ามึงอยู่นี่ โอ้ยเจ็บ
ยังไง ไม่หมด ไอ้ อะไรไปเลย ไอ้คนนี้ว่า เออ โอ้โห ไม่ไม่ กูไปหิวแป๊บนึงนะกูหิวแป๊บนึง หิวหิวหิว อ้าวหิวแล้วก็ ลุย
ตอนนี้
เอาสิ โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ
กล้า กล้า
กล้า กล้าไปได้ ฮะ กูหิวไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย
กูสายดาวแล้วก็ การมึงจะอยู่ทำไม ตายหมดตายหมด
เด็ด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 
อืมอารมณ์ เออมึงทำไม เรามองหน้ากูเล่นแล้ว มึงมาเนี่ยยังไง
ทำไมทำไมอ่ะทำไมไอ้บอลจุดอยู่
ทำไม กับเพลง เป็นมาเพลงอ่ะ มึงลองร้องให้กูจำดิ ไหนมึงต้องไอ้เอาเพลงดิ
โอ้ย ตายตายตาย
เอาวิ่งสามารถ
ตายเลยสัตว์
อย่าเล่นระดับเลย
ตอนนี้น่าจะดับไปแล้วนะผม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยเล่น
โอ้ยแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล ยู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  ไม่ทำมา เข้ามาหรือยัง
เดี๋ยวแป๊บนึงเข้าไปแล้วหนู
เบอรี่ เข้าเลยเชื่อมา
เฮ้ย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 ที่เขาบ้านน้องคนอื่นด้วย
เขารู้กันตั้งนานแล้ว คุณน้ำยาผมไม่หมด
มันติดสาม
เฮ้ยมันตัวอะไร กันไม่พี่บอลซอมบี้ซอมบี้ไม่เหลือ สไปเดอร์มายังไง ไปดูรอบๆ โอเคครับ อยากรู้ว่า ถ้า ไหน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  ไหนไม่มี ภารกิจ สำหรับอีเวนต์นี้ จบไปอย่างด้วยดี ให้หน่อย ที่นี้โอ้ โอ้ยรถสูงนะ
ผมจะไม่ได้สุดไม่สุดใจสุด
ดูเหรอไม่ดูเหรอ บอย โอเค